สวัสดีครับ มีลูกค้าหลายท่านนะฮะถามมาว่า เราจัดส่งยังไงแพ็คยังไงอยากรู้วัสดุอุปกรณ์ ในการ packing ในการส่งนะครับ อันแรกเลยนะครับเราก่อนส่งให้ลูกค้าเรา เตรียม เช็คน้องหอยให้เรียบร้อยตรวจนับตรวจเช็ค เราเรียกว่า QC นะตรวจสอบนะให้เรียบร้อยไม่ให้มีปัญหา ไม่ให้มีรอยแผลไม่ให้มีรอยแตกนะครับเช็ดให้แห้งนะครับ แล้วเอาวางไว้ในแบบนี้จะได้นับจำนวนตัวได้ง่ายแล้วก็ไม่แตกเนาะ พอน้องเขาพยายามจะดิ้นออกมาเจอกระดาษซึ่งซับน้ำเนี่ยตัวเขาก็จะหดกลับไปนะครับว่าไปไหนไม่ได้น้องเขาจะจำศีลได้ไวขึ้นนะครับ ลักษณะแบบนี้เป็นการแบบว่าส่งด่วนนะครับจำศีลด่วนนะครับผมเนาะ ครับ จำศีลด่วนนะครับเราเรียกกันอย่างนี้ แต่ถ้าเยอะๆก็ต้องทำความสะอาดข้างคืนแล้วก็พยายาม เช็ดเอาสิ่งสกปรกของน้องแต่ละตัวออกให้หมดนะครับ ไม่ว่าเป็นเมือกเป็นอะไรแล้วแต่นะครับโอเค เราข้ามประเด็นนี้ก่อน ส่วนที่ฟาร์มของผม ใช้ฟางครับอุดหนุนเกษตรกรครับใช้ฟางเป็นวัสดุการกระแทกนะฟางแห้งนะครับ โรยรองพื้นอย่างนี้นะครับรองพื้นอย่างนี้ เนาะแล้วก็จะเป็นขุยมะพร้าวกับฟาง ที่เราแช่น้ำไว้หลายคืนแล้วแล้วก็ บีบน้ำออกให้หมดนะฮะ บีบน้ำออกให้หมด ให้เหลือแต่ความชื้นเอาไว้นะครับ แล้วก็ ย้ายให้รอบๆทีนี้มันจะมีความเย็นนะครับพี่น้องมันจะมีความชื้นรักษา อุณหภูมิในนี้ไม่ให้ร้อนนะครับเนาะ รักษาอุณหภูมิไม่ให้ร้อน หลังจากนั้นเราก็จะหาเศษผ้าสะอาดนะฮะ เศษผ้าสะอาด ผ้าอะไรก็ได้แต่ขอให้สะอาดนะครับ มาปู ผมใช้ มือเดียวใช้ อีกมือหนึ่งถ่ายแล้วมือหนึ่งทำก็อาจจะภาพจะไม่ค่อยนั่นเนาะต้องขออภัยนะครับ แต่พยายามจะสื่อสารด้วยความจริงใจ ปูอย่างนี้นะครับ ปูอย่างนี้ โอเคแปลว่าใช้ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาน้องหอยมาเรียงนะครับให้ได้12ตัวต่อ1กล่อง เรียงกันเข้าไปนะครับ ความหน้าเขาลงก็ได้หงายขึ้นก็ได้นะครับ แต่ความหน้าจะดีครับน้องเขาไม่สามารถจะดัน อันนั้นครับออกมา นับนะครับ ทีนี้ แบบนี้เลยสวยๆงามๆตัวใหญ่ตัวเล็กคะกันไปนะครับ จะค่อยหัวค่อยหางก็แล้วแต่เรานะครับจัดให้มันลงตัวเป็นมุม เมื่อได้อย่างนี้แล้วผ้าอีกชิ้นหนึ่งครับ เนาะ ยุง ผ้าอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมครับปิดทับเข้าไป คือ มันจะมีความเย็น แต่ตัวเขาอะ อุณหภูมิจะคงที่โดยมีขุยมะพร้าวให้ความชื้นความเย็น แล้วก็ไม่รั่วไม่เปียกกล่อง จะได้ไม่มีปัญหากับไปรษณีย์นะครับเวลาเราส่งของจะได้ไม่มีปัญหา แค่นี้ครับแล้วก็ปิด ถ้ามันยังหลงเหลงอยู่อย่างนี้ใส่ฟางเข้าไปอีกหน่อย กันไม่ให้น้องเขา ดิ้นหรือว่าโดนกระแทกนะครับ อย่างนี้นะครับ ใส่ไปอีกหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วก็ กดให้แน่น กดให้แน่นเสร็จแล้วก็เอาเทปแรปอย่างนี้เป็นการเรียบร้อยนะครับ แบบนี้ครับขอบคุณครับ